ครับ วันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะครับ อันดับแรกแล้วก็มาเตรียมของที่จะใช้กันก่อน น้ำผงน้ำปลาผงชูรสรสดีครับ มีผัก มีวุ้นเส้น แล้วก็นะครับเครื่องเราก็มีกุ้ง มีหมูสามชั้นนะครับ ใครชอบก็ใส่ไป ก็จะมีหม้อครับ อันดับต่อไปมันต้องมีหม้อนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นต้องใส่หม้อนะครับ เราก็ตั้งเตาก่อนนะ กุ้งนี่ซื้อตลาดมาครับ ไม่ได้ไปงมมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราตั้งเตาแล้ว ก็ใส่หมูใส่เครื่องไปรวนก่อนนะครับ ตอนแรกมันก็อัดไว้เยอะ แต่ไม่ได้กดถ่ายไว้ ลืม คั่วคั่วคั่วไป คั่วให้หมูมันสุกนะครับ คั่วไปเรื่อยอืมครับ มาดูมันสุกยัง เออ คนไปเรื่อยๆ ถ่ายมือเดียวนะครับ มือหนึ่งถือหัวหม้อ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ไปด้วย อ่ะ คนไป คนไปเรื่อยๆ คิดว่ามันสุกแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็มาปรุง ปรุงเครื่อง ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรสรสดีน้ำตาล ในมือเดียว ถ่ายมือเดียว จับไม่ค่อยถนัด เดี๋ยววางก่อน อืม อ่า เปิดฝาน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยไป ชอบรสชาติไหนก็ปรุงเอา อันนี้ก็ชูรสนะครับ ชูรสเนาะ กลับด้าน ใส่ไป ใส่เยอะ อร่อยเยอะ ใส่น้อย อร่อยน้อย น้ำตาล ผงนัว รสดี ใส่ไปเลย เพราะวุ้นเส้นมันอมรสชาติเยอะ ต้องปรุงให้สีเค็มๆนัวๆหน่อย เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง คนให้เข้ากัน นี่แหละ คนมา พอคนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เอาวุ้นเส้นมาลงนะครับ วุ้นเส้น แกะวุ้นเส้นก่อนมือหนึ่ง เทลงไปเลยไม่พอก็ใส่ไว้อีกห่อนึง อันนี้ผมใส่ไป ครึ่ง ห่อเต็มๆกับอีกครึ่งห่อนะครับ นี่ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วก็ กุ้งลงไปครับเอากุ้งลงไปตามกุ้ง เรียงให้ มันสวยงามนิดหน่อย อันนี้กุ้งตลาดฮะกุ้งซื้อมาร้อยหนึ่งครับได้ประมาณ สิบสี่ตัวตัวใหญ่ๆสดๆด้วย แถวบ้านผมมันติดทะเล ทะเลบางขุนเทียนนะครับ แถวนั้นเขาขายอาหารทะเลกันเยอะ อ่าก็ใส่กุ้งใส่ ผักลงไปนะครับเอาผักตามไป ผักนี่ก็มี เขาเรียกอะไรตั้งโอกับต้นหอมอ่า นั่นแหละแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักนะครับปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักสิบนาที สิบนาทีละก็มาเปิดดูครับ เป็นไงครับอืมหอมรสชาติน่ากินเลยครับนี่ เดี๋ยวก็ไปเสิร์ฟ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวถ้าปิดแก๊สละ นี่ครับ เป็นไงพร้อมทาน อร่อยไม่อร่อยก็อยู่กับคนปรุงนะครับ โอเคจบรีวิวขอบคุณมากครับที่ติดตาม